こんにちはโปเต้เดสึสวัสดีนะครับโปเต้ครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Skin-Mind by Potae เย้ เอาล่ะวันนี้นะครับใครก็ทราบนะครับจากคลิปที่แล้วทิ้งอ่าคลิป CeraVe ตัวนี้นะครับใครก็รู้เนาะว่าผมอยู่ในภาวะช่วงสิวบุกนะครับผมมันพลาดไปเพราะว่าอะไรเพราะไปลดขั้นตอนการทำความสะอาดผิวหน้าไม่ดีเท่าเดิม แค่เรื่องนี้เนี่ยนะใช่มันเลยมาแบบว่าทิ้งร่องรอยอารยธรรมนะครับแต่ข่าวดีก็คือในระยะสามอาทิตย์กว่าเนี่ยคือสิวหายหมดแล้วทั้งหน้าเลยทั้งสามประเภทสิวนะครับคือสิวผดนะครับสิวอุดตันและสิวอักเสบนะครับหายหมดแล้วนะครับสามอาทิตย์กว่าๆเท่ากับในการดูแลของผมนะแล้ววันนี้นะครับจะมาเผยไอเทมเด็ดในการในช่วงที่เป็นสิวและดูแลผิวในช่วงเป็นสิวให้ฟังนะว่ามันมีไอเทมตัวไหนบ้างที่เด็ดๆที่ผมใช้กันอยู่นะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าโอ้โหเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆอีกทีนะว่ารอยมันหนักมากนะหน้าผากเนี่ยผดพวกนี้ก็หายหมดแล้วนะผดหายเหลือแต่แบบรอยของสิวอักเสบสิวอุดตันนะนี่นะครับโดยเฉพาะบริเวณรอบวงปากลามไปถึงใต้คางนะเห็นเห็นเลยนะนี่ตึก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 ทั้งนั้นเลยเต็มบอกเลยตอนนี้คือหน้าเกลี้ยงหมดแล้วนะครับสิวไม่มีแล้วนะครับหายกริบเลยนะครับผมแต่เหลือแค่การรักษารอยเพราะผมมีนิสัยเสียชอบแกะสิวซึ่งผมยอมรับตรงนี้ได้ผมยอมรับกับการที่เราทำใจเรื่องการรักษารอยได้ไม่ช้านะครับมาเริ่มกันที่ขั้นตอนการทำความสะอาดผิวหน้ากันก่อนเลยนะ เช้าตื่นมานะครับผมจะใช้เป็นเจลล้างหน้านะครับของที่หมดไปแล้วนะครับทิ้งหมดไปแล้วก็คือ Elixir Smoothing Gel Wash นะครับไปดูในคลิปเต็มได้เลยนะตัวนี้นะครับดีมากมันหมดแล้วก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันเยอะเนาะเป็นเจลใสไม่มีฟองนะครับล้างหน้าอ่อนโยนข้างในมี mesh bead ที่สกัดจาก Essential Oil เปลือกส้มยูสุนะครับปลุกผิวให้ตื่นสดชื่นได้ดีนะครับผมและช่วยรักษาสิวได้ดีนะครับไปไม่ต้องพูดถึงมันเยอะเนาะเออผ่านไปเถอะอ่ะก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเจลตัวนี้ทิ้ง CeraVe นะครับผมตัว CeraVe เนี่ยก็คือเขาโดดเด่นด้วยเรื่องของส่วนผสมที่ให้มาถึงสามตัวเด็ดนะครับให้มามากกว่านั้นแต่ว่าสามตัวเด็ดเขาถึงขั้นเขียนเขียนไว้เลยว่าสามตัวเด็ดของเขามีอะไรบ้างหนึ่งนะครับ ceramide นะครับ ceramide ช่วยสร้างเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับผมแล้วก็ niacinamide วิตามิน บี สาม นั่นเองนะช่วยให้ผิวนั้นกระจ่างใสมากขึ้นนะครับแล้วก็ hyaluronic acid นะครับผมตัวนี้กรดไฮยาลูรอนเนี่ยเขาช่วยเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นนะครับเติมความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ดูดความชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ปิดล็อกความชุ่มชื้นเก็บไว้ในผิวให้เราได้อย่างดีฉะนั้นด้วยสามผสมส่วนส่วนผสมที่เด็ดๆสามตัวนี้เนี่ยเราหวังผลในเรื่องของผิวที่มีสมดุลมากขึ้นนะครับผิวที่แข็งแรงมากขึ้นและผิวที่ดูกระจ่างใสเป็นปกติมากขึ้นนะครับผมสุขภาพดีแน่นอนนะจัดได้เลยนะครับ CeraVe นะครับสูตรนี้ก็ชื่อว่า CeraVe Foaming Facial Cleanser นะครับผมตัวนี้เป็นสูตรสีเขียวมิ้นท์เนาะเหมาะกับสภาพผิวธรรมดาถึงผิวมันนะใช้อะไรให้ตรงสภาพผิวนะจะได้เห็นผลดีและชัดเจนนะครับผมอีกสูตรหนึ่งทิ้งเขียวเข้มแบบนี้เหมาะสำหรับคนผิวแห้งนะไปจัดกันตามสะดวกนะเช้า step แรกคือเจลล้างหน้านะครับจบไป step ที่ สอง ก็คือยังล้างหน้าอยู่นะ แต่เป็นโฟมล้างหน้า ผมจะใช้คู่กันทิ้งคู่นี้นะครับผม หนึ่ง นะครับ JM Solution Japan นะครับ Centella Care Cleansing Foam นะครับ เป็นโฟมล้างหน้าใบบัวบกนะ ใครมาก็จัดไปได้เลยนะ จัดได้เลยร้านที่ญี่ปุ่นหรือที่เมืองไทยถ้ามีซื้อซื้อกันไปใช้ได้เลยนะครับ โฟมล้างหน้าใบบัวบก ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ตัวนี้ปลอบประโลมผิวนะครับ และทำความสะอาดหน้าได้ล้ำลึกนะครับผม ส่วนตัวนี้ทิ้งเจ้า Charcoalogy นะครับ Detoxifying Face Wash นะครับ ตัวนี้ผมบอกก่อนว่า มันอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องของสิวอุดตันได้ดีเท่ากับอีกสูตรหนึ่งทิ้งสูตรนี้นะครับ สูตรสีเขียวๆเนี่ยเขาชื่อว่า detoxifying ส่วนสีชมพูเขาชื่อว่า purifying ซึ่ง purifying เด่นเรื่องสิวที่สุดมากกว่ามากนะครับ ช่วยสิวทุกประเภทนะครับ สีชมพูย้ำชื่อว่า purifying detox เอ่อ purifying facial clay cleanser นะครับ ไปจัดได้เลย แล้วถามทำไมรู้ว่ามันดีในช่วงเป็นสิวทำไมไม่เอาใช้ตัวนี้ล่ะคุณโปเต้ ก็เพราะว่ามันหมดเนาะไม่ได้กลับเมืองไทยขนาดซื้อมาตุนสามหลอดนะ หมดแล้วนี่คือหลอดที่ สาม ก็หมดแล้ว เหลือตัวนี้อยู่ หนึ่ง หลอด หลอดสุดท้ายด้วยของเอ่อ Charcoalogy นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องใช้มันไปก่อน ก็ทนทนใช้ตัวนี้คือช่วยดูดซับสิ่งสกปรกในโพรงรูขุมขน ตัวนี้คือช่วยเรื่องของสิวอุดตันที่มีน้ำมันอุดตันอยู่ในโพรงรูขุมขนนะครับ ฉะนั้นมันดีกว่ากันมาก นี่คือ step สองนะ ผมใช้คู่นี้นะ จบไปในขั้นตอนการทำความสะอาดใบหน้าเช้า แต่ถ้าตอนเย็น ก่อนหน้าสอง step นี้นะครับผมจะเพิ่ม cleansing oil ไปทิ้งตัวนี้นะครับก็ชื่อว่า เหนื่อย <laughs> เขาชื่อว่ามูจิ cleansing oil นะครับผมตัวนี้มูจิ cleansing oil เป็นสูตรที่ผมใช้อยู่มี สองสูตรนะ ผมใช้สูตรอ่าสูตรที่ชื่อว่ามารุโดนะครับ สูตรไม้นั่นเองนะครับ ไปจัดได้เลยนี่ step หนึ่งตอนเย็นนะ cleansing oil นะครับเจลล้างหน้านะครับ แล้วก็คู่โฟมล้างหน้านะครับผมอ่านี่คือขั้นตอนการทำความสะอาดเช้าเย็นเป็นอย่างนี้นะ พอเช้าเย็นทำความสะอาดไปแล้วต่อไปเป็นเช้าเย็นเรื่องของการใช้น้ำตบและ essence นะครับน้ำตบเช้าเย็นจัดไปเลยนะครับ Origin Mega Mushroom นะครับตัวนี้นะครับเจ้าน้ำตบเห็ดนะครับช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวแข็งแรงด้วยส่วนผสมเด็ดๆของเขาจากเห็ดสามชนิดนะครับผมช่วยเรื่องของสิวผดได้โดดเด้งนะครับและสิวอื่นๆได้ดีเช่นกันนะครับผมน้ำตบเห็ดตบไปต่อไป essence นะครับเช้าเย็นเหมือนกันนะครับทิ้งเจ้าตัวนี้จากแบรนด์สกินโอโฟนะครับเขาชื่อว่า Centella Ampoule เป็นแอมพูเนื้อน้ำใสแบบนี้นะครับผมอ่อนโยนต่อผิวเนื้อเบาใช้ง่ายนะครับผมไม่มีกลิ่นนะครับไม่มีสีนะครับผมและช่วยปลอบประโลมผิวทำให้ผิวแข็งแรงเช่นกันนะเพราะว่าผิวที่เป็นสิวคือผิวที่ขาดสมดุลและผิวที่ไม่แข็งแรงนะครับผมตัวนี้ใช้ง่ายจริงๆ แล้วก็ไม่มีน้ำหอมนะครับไม่มีแอลกอฮอล์จัดได้เลยนะครับผมและเป็นสารสกัดจากใบบัวบก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าพอ essence ตอนเช้าเย็นไปแล้วทีนี้มี essence ตอนกลางคืนอย่างเดียวนะครับ ตัว สอง ตัวหลังที่จะพูดในกลุ่มของ essence นะครับเป็น สอง ตัวที่ใช้เฉพาะตอนกลางคืนที่ผมเพิ่มเติมเข้าไป และต้องเป็นช่วงที่สิวหายดีแล้วนะในช่วงการอะไรเขาเรียกว่าการรักษารอยนะครับมาที่ตัวที่หนึ่งทิ้งตัวนี้นะครับ drcilabo วี ซี หนึ่งร้อย Essence Lotion อี เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็น <coughs> Essence วิตามินซีนะครับผมเอามาเพื่อกระตุ้น การผลัดเซลล์ผิวชั้นนอกนะครับเอา dead cell ออกนะครับเพื่อจะให้รอยสิวนั้นจางลงจางลงในทุกๆวันนะครับผมกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะครับตัวนี้ดรซิลาโบดีมากนะครับถึงแม้ว่าราคาก็อาจจะสูงนิดนึงนะแต่ถ้าคุณซื้อมาใช้นะผมบอกเลยว่าขวดเดียวใช้ได้โคตรนานนะบอกเลยว่าตัวนี้นะครับ ปริมาณที่เขาใส่ให้ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับผมอ่าไปจัดกันได้เลยนะครับผมและเพิ่มไปอีกตัวตอนกลางคืนนะครับก็คือทิ้งจากแบรนด์ Elixir เหมือนเดิมนะแบรนด์ Elixir เป็นแบรนด์ลูกของบริษัทชิเซโดนะครับผมเขาชื่อว่า Elixir Balancing Milk นะครับผมตัวนี้เป็น milk นะครับที่เคลือบความชุ่มชื้นให้ให้ผิวหน้าของเรานะผิวยิ่งเป็นสิวผิวยิ่งเอ่ออะไรอ่ะมีอาการแพ้อะไรง่ายๆเนี่ยผมบอกเลยว่าสิ่งสำคัญคือเติมความชุ่มชื้นก่อนนะครับเป็นความชุ่มชื้นที่อ่อนโยนเติมเข้าไปก่อนนะอย่าใช้พวกกลุ่มกรดอย่าใช้พวกกลุ่มที่จะไปเพิ่มเติมเรื่องอื่นๆเลยนะครับพยายามใช้อะไรที่อ่อนโยนนะครับและเติมความชุ่มชื้นเน้นความชุ่มชื้นให้ดีก่อนนะผมก็เติม milk เข้าไปและปิดท้ายที่เจลนะครับทีนี้เจลรักษาสิวของผมตัวรักเนี่ยมันหมดไปแล้วทิ้งตัวนี้นะครับเขาชื่อว่า Elixir Balancing Misu Cream นะครับก็เป็นแบรนด์ Elixir เหมือนเดิมนะครับตัวนี้รักษาสิวโดยเฉพาะสิวที่เกิดจากอาการใส่หน้ากากนะครับหน้ากากอนามัยและเป็นสิวแพ้บริเวณรอบวงปากนะครับซึ่งจริงๆถามว่าเขาเคลมมาในส่วนของสิวแพ้มาสเนี่ยแล้วสิวอื่นๆเนี่ยใช้ได้ไหมก็ผมก็ลองใช้ทางหน้าใช้ได้ดีเห็นผลดีเยี่ยมมากนะครับผมเป็นเจลฟ้าใสพาสเทลนะตัวนี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีแอลกอฮอล์นะครับอ่อนโยนต่อผิวแล้วก็ไม่ก่อเกิดการอุดตันนะครับใครสนใจจัดได้เลยนะครับแบรนด์ Elixir คลิปเต็มไปดูได้ก่อนทิ้งนะ จบไปทีนี้เจลอันนี้มันหมดไปแล้วทำไง ก็เลยมาใช้ของแบรนด์นี้แทนทิ้งแบรนด์ดีโปรแกรมนะครับใครก็ทราบนะว่าดีโปรแกรมนะครับเป็นแบรนด์ที่เขาเน้นไปยังผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย ผิวที่อ่อนอ่อนโยน ผิวที่บอบบางเออผิวที่บอบบางนะครับแพ้ง่ายอย่างนี้นะแบรนด์ดีโปรแกรมตัวนี้ที่ผมใช้อยู่เขาชื่อว่าดีโปรแกรม Whitening Clear Jelly Essence นะครับผมตัวนี้เป็นเจลที่ผมเอามาใช้ทดแทนเจ้าตัวที่หมดไปนะครับผมเพราะว่าผมหวังอะไร อย่าลืมว่าในแบรนด์ดีโปรแกรมมีสารเอกสิทธิ์อยู่ตัวหนึ่งชื่อ S Stabilizing นะครับผมตัวนี้ S Stabilizing ไม่ใช่ Star Stabilizing นะเป็นสารที่เขาช่วยทำให้ผิวนั้นแข็งแรงปลอบประโลมผิว และทำให้ผิวเรานั้นดูมีภาวะและสมดุลที่ดีแล้วรักษาความชุ่มชื้นให้ผิวเราได้ดีมากนะครับและในทางแถมกันมาอีกนิดนึงในทางที่ดีกว่านั้นก็คือเขาให้ความ whitening คือให้ผิวที่ผิวหน้าดูกระจ่างใสเป็นธรรมชาติมากขึ้นมาด้วยนะครับผมสิวก็หายหน้าก็ใสขึ้นนะ อันนี้ดีมากนะครับและทาแล้วเย็นผิวสบายผิวมากมากผมชอบนะอ่านะครับจบไปแล้วนะครับในการดูแลผิวนะครับคราวนี้ถ้าอาทิตย์หนึ่งคุณมีเวลาว่างนะ ช่วงที่คุณเป็นสิวใช้มาสก์สครับตัวนี้แกสโซเคแพคนะซูริแกสโซเคแพคเป็นโคลนมอร์โคแล้วก็เป็นเม็ดน้ำตาลสครับแบบละเอียดนะครับจาก brown sugar ตัวนี้นะครับเขาช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวชั้นนอกออกไป แล้วก็ไปดูดซับสิ่งสกปรกโดยโคลนมอร็อกโกเนี่ยดูดซับสิ่งสกปรกที่อยู่ในโพรงรูขุมขนออกทุกชนิดออกเคลียร์นะครับล้างแล้วจะรู้สึกเลยว่าผิวดูกระจ่างใสขึ้นจริงและดูสะอาดขึ้นสดชื่นกลิ่นก็ดีนะครับผมอันนี้คือที่ระหว่างที่ช่วงเป็นสิวแต่ถ้าสิวหายดีแล้วจัดตัวนี้ได้เลยครับเป็นมาสก์กรดนะครับหรือมาสก์เลือดนั่นเองนะครับก็จากจากแบรนด์ The Ordinary นะครับ เอช เอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บี เอช เอ สองเปอร์เซ็นต์ Peeling Solution นะ จัดได้เลยตัวนี้ดีมากๆนะครับตอนนี้ก็คือใช้เกือบจะหมดแล้วเหลือกระจุ้งเดียวเนี่ยก็คือผมก็หลังจากอาอาการสิวหายแล้วเนาะก็จะเอามาร์กเลือดเนี่ยมากระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวอีกเช่นกัน ช่วงนี้จะเห็นได้เลยว่าที่ผลิตภัณฑ์ที่พูดพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมเน้นอะไรเน้นให้ความชุ่มชื้นกับผิวปลอบประโลมผิวแล้วก็การผลัดเซลล์ผิวนะครับเนี่ยมันจะเห็นเลยว่าในช่วงที่ไอเทมเด็ดๆของผมนั้นจะเป็นกลุ่มนี้นะคราวนี้ถัดไปในกลุ่มของวิตามินนะกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวและสร้างสมดุลผิวที่ดีต้องเป็นวิตามินซีนะครับทำไมถือมาสองซองคือ ซีซองที่เป็นสูตรธรรมดาเนี่ยมุสลิมทานไม่ได้นะครับพี่น้องมุสลิมถ้าจะทานซีของ ดี ซี คุณต้องทานสูตรละลายช้าซึ่งหน้าตาซองเป็นแบบนี้นะมุสลิมทานอันนี้ไม่ได้อ่ะจบไปนะครับและอีกตัวหนึ่งนะครับผมก็คือสองตัวนี้ทำงานคู่กันทิ้งก็คือวิตามิน E และก็ hatomugi บอกเลยว่า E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  นี้ดีมาก <laughs> ดีมาก คือเรื่องสิวเนี่ยมันแบบ bring แบบกริปอยู่พอสมควรสกินแคร์ข้างนอกรักษาไปข้างนอกแต่ไอ้ข้างในเนี่ยเราไม่สามารถจะดูแลได้ยังไงอ่ะเราก็ต้องทาน E เข้าไป E ลดสิวแบบ work มากแล้วก็ทานคู่กับ hatomugi เข้าไปเสริมฤทธิ์กันนะคุณมันยิ่งดีเลยทำให้ความชุ่มชื้นของผิวนั้นดีสมดุลผิวนั้นดีผิวแข็งแรงนั้นดีความกระจ่างใสก็มาเออเลิศนะครับจบไปแล้วนะครับสี่ตัวนี้เด็ดๆที่ผมใช้ในช่วงของการเป็นสิวนะครับดูแลรักษาสิวนะจัดได้เลยหมดแล้วนะครับวันนี้นะครับยังไงดูแลสุขภาพให้พร้อมนะครับผมแล้วก็เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งทิ้งเป็นกำลังใจสำหรับผมหน่อยนะแล้วเจอกันใหม่นะครับไซโยนาระบ๊ายบาย